มือก็
เฮ้ย
ขับทางนะ มือนะมันมือ
ก็อยู่ในกล้องมืดนะ จับได้เมื่อกี้เสือตะคุบแอน
ไม่ ถ้าเสือหน้าไปจิ้มอยู่ปูนเนี่ย โอ้โห
ขาวเลยแหละ
เอาดิ
หน้านี่ขาวเกลี้ยงเชียว
จั๊วะเลยอะ
ยิ่งกว่าใช้ทีพีสกินอีก
เออ
ไม่ใส่ก็ได้ครับ น่าจะถึงอยู่ หรือว่าใส่ มืดใส่ไหมเนี่ย
อะไร
เนี่ยข้อต่อใส่ไหม
ใส่ก็ได้
ฮะ
อ๋อ ใส่หันมาทางนี้ใช่ไหม
ดูว่าใส่วะ
ไปไปไป โอ้ย จะถอนหายใจยาวเลย รอกันหลัง
เหลือเยอะไหมครับ
โจ โอเคไหม โอเคไหม
ก็ได้นะ
จบ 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 เออ ไปโน่นไปโน่น ไม่เร็วเลยว่ะ มันไม่ขึ้นเลย ฮะ มันเรียนขึ้นก่อน
หมดแล้ว
จบ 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 ออกมา ไปดูตัว
เหล็กเราออกเลยเด้อ เหล็กข้างในอ่ะ เหล็กที่ไว้ข้างในน่ะ เหล็กข้ออ้อย เออ เอาไป เออ ทำไว้ โอเค ก็นะ ข้างล่างก็ออกไป
อุ้ย
เอาวะ เอาวะ
อะไร
เพราะว่าตรงนั้นน่าจะพอแล้วครับ
หลังจะได้สกิน
หมดพี่ครับหมดแล้ว
เฮ้ยหมดแล้ว
แล้วบอกอ๋อ
หมดแล้ว
หมดแล้วบอก
เกี่ยให้มันทั่วก่อน เกี่ยให้มันทั่วหน้าก่อน
เฮ้ย
เออรูปนี้ก็เกี่ยวมา
ลุงเขี่ยมาเขี่ยให้มันทั่วหน้าตรงนี้ก่อนนี่
ฮะ
แล้วลุงสั่งกี่คิว
อีนี่กี่ปาดเฮ้ยไปบานเฮ้ย
ก็ให้มัน
ปาดอันนี้มวยเนี่ย
ไปหมดแล้ว
เอออันนู้นไปบ้านเฮ้ยบ้านอยู่มาเต้นี่อยู่เต้
ก็สั่งจะคิวจ้ะ
คิวหนึ่งว่ะสองคิวเครื่องอันนี้
เอาอีกคิวก่อน
ทำแล้ว
มาอยู่ได้
มาอีกวะนี่
มาอีก
คิวเดียวมันนี่มาอยู่บ่ มาอยู่บ่ เออมันบ่พอเด้เป็นยังไงเด้
บอกว่าจนแล้วเด้
เฮ้ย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 
นี่ยังเต็นไม้มันรู้ว่าปูนพ่อน่ะก็บ่ได้เลยบางทีไม่กด
ตรงนี้มันลึก
คนขับอีกคนหนึ่งคนบอกว่าจนพ่อผมเป็นอย่างเก่า เครื่องคิวอะไรมาแล้วอ่ะ
ฮะ
เครื่องคิวอะไรมาแล้วอ่ะ
แล้วก็สั่งสองอะไรเลยเอาไปใส่หมองนั้นเป็นตา อันนี้จะคิวสั่งมาอีกสองคิวบ่ สองคิว
คิวนึงนี่
นู่นนู่นมืดมืดมืดเอาไม่ป่านะ ไม่อยู่แล้วนี่ ตายเลยบ่
ครับคิวนึงพี่
คิวหนึ่งหมูสอง
คิว
คิวบ่
โทรบอกอันคนไหน
เดี๋ยวเพิ่นโทรเช็คอยู่น่ะ ให้เพิ่นโทรเช็คเองอะนะให้ง่ายกว่า
โอ้ขอบคุณยายสมรเป็นเจ้าภาพหนึ่งคิวครับขอบคุณครับ เงียบ
โมเมน
นะ โอ้ยเอามันแล้วหรือเป็นยัง
มือสาวบ่อยู่เฮ้ยมืด
ครับพรุ่งนี้ผมเดินทางแต่เช้า พรุ่งนี้ผมไปมุกแต่เช้า
ท่านบ่ล่ะ ท่านก็แค่มือแต่ได้เฮ็ดถาทิวเดียวนึง
เอารบกวนหน่อยรบกวนหน่อยพี่ เอามาคุยกับเสมียนคนสวยหน่อย
เขาแต่ว่าสิเลิกงานแล้วเนาะ
พรุ่งนี้ผมกลับแล้วนะไม่เสร็จนะ นี่
ไม่หวังเท่อีกแล้วบ่ มาอีกบ่
เอาหาไอ้กระดาษยัดหน่อยพี่
บ่ได้ใส่แว่นตาเส้นบ่แต่จังเส้นหม้องใดเด้
เอ้ายังบ่ครบแปดตัวนี้
เอาแล้วอันใหม่เด้นี่น่ะ
แม่นบ่
เออ
เอาโทรศัพท์มันมาต่อเดี๋ยวเบอร์ที่บ้านถามคุยกับเสมียนคนสวยดิ
ดีแล้วพูด อะไร เอาราคาอะไรนี่
เออกระซ้ำเพิ่นเขียนมาอันตัว
เขียนว่าอะไร
เบิ้งในหนูว่ามืดเลย เออบ่มีสมองเนี่ยกันนะ
4,900
บอกแล้วอย่าเฒ่า
ตาก็แน่บ่เห็นพร้อมแค่นี้ก็สิบอก
4,900
ครับผม
สี่เก้าเท่าไหร่
ผมโทรกับ
4,975 บาท
อันขาว รอบนี้เลยบอกหรือว่าทาเก็บรอบสอง โอเคเอาบินไว้ป้าแตน
ไม่ได้โอนเนาะโอนทีเดียวเนาะ
ครับถ้าโอนรอบสองทีเดียวครับผม
รอบสองเท่านั้น มา
บิน โอ้ขาดแล้ว บินไปฟังมาก
อุ้ย
บอกคนเฮ็ดไม่ก็ได้ตัวเฮ้ยโทรไปบอกที่เราว่าให้มันบอกตลอดได้ว่าให้เป็นชื่อแตนนะ มีเบอร์
หนาวบ่ลุงหว่าง
โอ้ยหนาว ใส่เสื้อสองตัวพุ่นแหละ หนาวหนาว
ตัดไปใส่ตรงไหนครับ